สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ เก้า มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เด้อ จับคู่ก็ หก ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หก เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เด้อ ต่อไปบ่าย สาม เก้า หก สี่ กับ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะ สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ด จับคู่ก็ สาม หก หก สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เนาะ หรือจะ จับเลขคู่เลขคี่หรือสามตัว สี่ สอง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก แปด เนาะ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สาม สี่ หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ หก สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ หกกับเจ็ดมาเหมือนกันนะ ต่างกันแค่สามกับเก้าเนาะ ก็สาม เก้า เจ็ด ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ